ครับที่พาท่านผู้ชมไปส้มกุ้ง บ้านท่าสร้างเบิดกุ้งกินเนาะครับเนาะ หมดแดงก็เบิดกินกินกุ้งก็เบิดกิน ครับ
ใส่ใส่
ไปกัดเอาตามให้ตามหน้าแต่ละคนเนาะ
ไอ้กัดจะใส่ละยา
ให้จะได้กินดอกเกียบ
นี่ครับ
มึงยี่ปู ไอ้หนูว่าสิไอ้ก้อยส่วนเล็กหน่อยกินที่เหลือหนูก็สิขัวตากแดดแม่ยายให้เป็นกุ้งแห้งไว้กินแหม่
จ้านบ่ได้ดูไม่ดอก
บ่ขายบ่
จ้ะ
จักสามสี่มื้อ
อิหยังก็ปู
บ่ขายบ่
ผู้นี้อยากอยากขายอยู่ <laughs> อยากขายอยู่
พูดไปซื้อแล้วมีไอ้กวยนี่นี่มาเอาเลขอยู่นี่
ใส่ละใส่ละโอ้มันกำลังตีออก
เอาเลขมาเอาเลข
ตัวใดล่ะตัวใดล่ะ
มันบ่เลขจังไดน้ำอยู่ใกล้ๆมันก็บ่จอกนี่บอกจักว่าจักเสียเอาใส่ในเกีย
แล้ว มันคือเป็นจังซั่น
มันคือตายฮะ
น้ำบ่อืดเทใส่
มันคือเป็นจังซั่น
มันบ่
มันมันคือถอก
มันบ่ทวนมันบ่แห้ง
มันมาทวนยา
มัน
มันเป็น
มันตายอัน
มันกล้วยไหมเออ
ข้าม่านเลย
<laughs> ระวังมันมาดอกแล้วตายข้ามัน
มันบ่เทใส่ ใส่ในเด้อให้มันแน่
ตัวใดล่ะนี่ตัวใดล่ะมาเบิ่งกันนะ
ไปเบิ่งให้เพิ่นนะยายป่าโอ้ยจักตัวใดแล้ว
มีบ่ตัวใด บ่เห็นเนาะ
คือเทพมันว่าแปดหาแนวใส่แปดแน่นอน
หาแนวใส่แปด ตัวนี้คือเด็กหายเนาะครับนี่เนาะเด็กหา นี่เป็นเด็กหาคล้ายๆคือเด็กหา เอา เบิ่งเด็กหาเบิ่งเป็นเด็กหาเขียนเขียนมาคล้ายๆคือเด็กเกียรเนาะครับท่านผู้ชมนี่เป็นเด็กเกียร คล้ายๆคือเด็กเกียร เด็กเกียรเบิ่งหันเห็นเป็นเด็กหาขีดมาทางนี่เป็นเด็กหา บาดนี้ก็เป็น เบิ่งเพิ่นๆไปไปเป็นเด็กเกียรเนาะครับ เบิ่งทางนี้อีกทีหนึ่งคือคือเกียรเก่าเถอะครับ ท่านผู้ชมคือมันตีไห้อยู่บ่ ตัวนี้มันงามเป็นเด็กเกียรตัวนี้เป็นเด็กเก่า ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดน้อนี่ เป็นเจ็ดเป็นเก้า ตัวนี้มันเป็นหาบางหันหากับเจ็ด เจ็ดเก้า บางหันหาเจ็ดอยู่นี่เนาะ คือเป็นตีไห้หาเจ็ดกับเจ็ดเก้าบ่ครับ กล้วยเพราะว่ากล้วยออกบ่หมดเนาะ แล้วก็ มันก็ตายค่า ปกติมันก็ถอกออกมา ตัวนี้มันเป็นเด็กเจ็ดเด็กเก้านี่คืออยู่งามอยู่เนาะ ครับมาเบิงมาเบิงกุ้งน้ำเพิ่นเนาะ แต่ละคนอยู่บ้านท่าสร้างนี่เพิ่นไป กัดเอากุ้ง กัดเอากุ้งตามหน้าเนาะน้ำบกลงไปน้ำท่วมหน้าเนาะครับปีนี้น้ำท่วมหลาย ห้อมใดก็มีแต่น้ำท่วมหน้าไผหน้ามันก็กัดของไผของมันเนาะครับเนาะ กัดหน้าไผหน้ามันก็เลย ยามมื้อเช้าก็ไปยามได้ทั้งกุ้งทั้งปลา ได้ทั้งกุ้งทั้งปลายามมื้อเช้าเนาะ ครับอันนี้เป็นเด็กเจ็ดเด็กเก้าเนาะครับท่านผู้ชม เด็กเจ็ดเด็กเก้าบางหันเป็นเด็กหาอยู่นี่บานมาเป็นเด็กเจ็ดอีก
เยาวกว่านี้ได้ไง
อันนี้คือเด็กเก้าอีกครับนี่คือเด็กเก้า
พ่อใหญ่สามารถมาปลูกคือเกี้ยคอยยาวกว่า
คือเด็กเก้า <laughs> ครับเป็นเด็กเก่าก็มีเนาะ
แต่ว่าต้นต้นเฮียนเพิ่นมันสิต้นใหญ่กว่านี้
ครับเฮามาเก็ดเก่าใส่กันคือตัวนี้เนาะตัวนี้ก็เก็ดเก่า เฮามาจับตัวนี้ใส่เด็กเก่านี่ก็ได้เนาะ
จ้ะ
นี่จับเก็ดเก่า ตัวนี้มันเป็นเก็ดเก่าแล้วครับนี่ตัวงาม
มันมันออกก่อนหมู่ได้ไง
เก็ดเก่าแล้วนี่ ครับ เฮาก็มาจับตัวนี้ใส่เนาะ
เฉพาะสองก่อนี่จ้ะ แต่ว่าก่อนนั้นเพิ่นจะมาเอามาแต่ใส่บุ
จับ จับตัวนี้ จับตัวนี้ใส่ตัวนี้เนาะ
เพราะว่าสองก่อนี่เอามาแต่เฮียนยาย
ตัวนี้มันติ เป็นคล้ายๆกับเด็กเก่า ครับตัวนี้มันมันก็เป็นเกตเก่าอยู่แล้วเนาะครับนี่เนาะเบิ่งเบิ่งไกลมันเป็นเกตเก่า คือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดครับคือเป็นเกตห้าบอกก็ว่าไปเนาะ ท่านผู้ชมตีคือกันบ่แต่ว่าแอดเห็นมันหันเป็นเกตเก่า ถ้าหากตาท่านผู้ชมดีก็ตีเอาแล้วครับเด้อตีเอา เพราะว่าแอดเห็นเป็นเกต เกตเก่าคือมันติเป็นเกตห้าก็บ่ฮู้เนาะ ท่านผู้ชมมาตีมาลุ้นนำกันวันที่หนึ่งมีนา ตัวนี้มันก็เป็นเด็กเก่าตัวนี้เป็นเด็กเกตเอามาจับใส่กันเนาะ เกตเก่า ทั้งสองเกตห้าเกตเก่าเนาะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดบ่เนาะถ้าหากเห็นเป็นตัวใดก็ตีแล้วครับเด้อแอดมาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ มาเทียกล้วยเพิ่นให้โชคเนาะเพราะว่ากล้วยถอกบ่หมด เห็นเป็นตัวใดก็ตีเนาะครับเนาะ บ่เคยเห็นต้นกล้วยออกบ่หมดจักเที่ยครับ กล้วยมันสิออกค่า ค่าค่าต้นเนาะกล้วยที่ออกค่าต้น บ่เคยเห็นจักเที่ย ครับบ่เที่ยเพิ่นให้โชคเฮา เบิ่งไปทางนี้นำเนาะ ครับ ไปส้มกุ้งอีกทีนึงเนาะครับสะออนกุ้ง ก็ได้กินซุมื้อครับอยู่นี่ครับกุ้ง ผู้ใดอยากกุ้งกุ้งเต้นมาวันท่าสร้างครับบ่อึด กุ้งก็เต้นคนก็เต้นคือกัน <laughs> บ่อึดครับเทิงไข่มดแดงก็บ่อึดครับไปแย่หัวก็มาว่าหั่นไข่มดแดงเนาะ พาท่านผู้ชมไปส้มไข่มดแดงนำกันนี่ครับแย่มากก็อาศัยแม่มันแม่มดแดงมาปล่อยใส่ต้นม่วงให้มันเป็นหั่งอยู่นี่เนาะ หารุ่นก็ติบ่ได้ไปแง่ไก่ ครับ แง่เช้าแง่แลงเนาะครับเนาะ ยามมื้อเช้ามื้อแลง ครับพอดีแบ่งให้แม่ใหญ่เฮียนตรงกันข้ามกันเนาะ แบ่งไปเครื่องหนึงก็ยังได้หลายอยู่เนาะครับเนาะ คือได้มากับปั่นกันกินเนาะครับช่วงนี้ก็ เอาไว้จะแกงใส่ปลาคอใหญ่เนาะครับปลาคอใหญ่ยังขังไว้ ยังขังไว้อยู่ใน องค์ยังได้หลายเนาะครับในห้องน้ำเนาะ ปลาคอใหญ่ ก็เอาไว้ถ้าแกงใส่ ปลาคอใหญ่เนาะ อย่าลืมเด้อครับเด้อ เจ็ดเก้าเนาะเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเห็นอยู่ต้นกล้วยบางหันเนาะ ถ้าท่านผู้ชม สนใจก็เบิ่งน้ำกันไปก็มาลุ้นน้ำกันเนาะ สนใจตัวนั้นเนาะคือแอดเอามาบอกเพื่อเป็นแนวทาง ถ้าท่านผู้ชมสนใจเนาะ ถ้าถูกใจถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วครับเด้อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะ บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปอีกส่งสังวาลงานปั้น ที่ได้สรรหาตัวเด็ดๆมาฝากคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ว่าท่านได้สวยเท่าใดครับ อีกจักหน่อยก็สิไป เฮ็ดงานเนาะปั้นหง สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับเด้อ ลำลำรวยๆนำกันวันที่หนึ่ง มีนาเนาะครับเนาะสวัสดีครับ